วันนี้อากาศหนาวสมศรีก็บ่รู้จะเฮ็ดหยังกินเนาะ <laughs> วันนี้จะมาต้มสุกี้กันแล้วกันเนาะ สไตล์สมศรีใส่ชูรส รสดี แล้วก็น้ำตาลลงไปเจ้า สูตรไผสูตรมันอย่างสมศรีว่าเลยเนาะ ใส่ซีอิ๊วขาว วันนี้สมศรีจะใส่เบคอน แล้วก็ใส่กะหล่ำปีเจ้า สูตรไผสูตรมัน ไผอยากไผชอบกินรสไหนก็ใส่ได้ตามสบาย อันนี้ใส่ไข่ลงไป สองคนสองแก่นก็พอละ เข้าบ้านมาก็จะเป็นหวัดละ เพราะว่ามันอากาศหนาวเนาะ อันนี้เขียวๆนี่เป็นผักกำปืนเนอะ หรือว่าขึ้นฉ่ายอีกอะ ตั้งโออีกอะ เออ แล้วแต่แต่ละที่ก็ฮ้องเหมือนกันเนาะ เสร็จแล้วสมศรีก็ใส่เบคอนลงไปเจ้า เต็มหม้อละ <laughs> สองคนผัวเมีย <laughs> ปอละเอีย แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไป ใส่นักแล้วกินหมด กินแค่นี้ก็พอละเจ้า ง่ายๆ สไตล์สมศรี หม้อเดือดน่ากินมาก แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า เห็นไหม เดี๋ยวเราก็จะโรยพริกไทยก็เสร็จแล้ว สูตรใครสูตรมัน แก้หนาว เสร็จแล้วเจ้า กำลังจะกินข้าว แม่ย่ากับลูกบ่าวโทรมาพอดี ลูกบ่าวไปกินข้าวบ้านแม่ย่า ก็เลยโทรมา อุโทรศัพท์กับลูก
Altid
Ja.
Det ser lækkert ud. Vi skal have noget med svampe, har jeg.
Ja, du kan sige hej til folk her.
<laughs> ลูกบ่าว
Øh, hvad er det nu, man siger?
สวัสดีครับ Nej, nej, man siger. Jo, สวัสดีครับ
Der var de krab.
<laughs> Ja.
ลูกบ่าวก็แม่ย่า
Nå, ja, ja, men øh,
ลูกบ่าวอยู่บ้านแม่ย่า โทรมาพอดี
ja, vi gør så. Det er godt. I lige måde. Hej.
กี้ยากิ อันนี้ใส่เบคอนนะคะ ความหิว ยาก มาหลายโมงแม่ย่าก็ลูกบ่าวโทรมา <laughs> โทรมาตอนจะกินข้าวเลยแหละ
Mukba- Mukata.
No sukiyaki.
Ah, sukiyaki.
อืม
Oh, sukiyaki. Looks like mukata. What's difference?
อืม Look like I put
How how is it different?
look like but nothing different <laughs> I think.
<laughs> Nothing different.
Mm, I put bacon inside, you see ไหม
Mm-hmm.
What do you think?
I think อร่อย
อร่อยไหม
Yes. I think for eat this, more nice to eat in Thailand than in Denmark. Cabbage, the salad.
อืมอากาศหนาวไม่รู้จะกินอย่างกินอันนี้แหละ Cold winter I don't know what we have อร่อยไหม
Yes.
พวกร้านไม่อร่อยเหรอทุกที
อร่อย
<laughs> ดับปิ้งอะ
I think, but more nice to eat outside.
What one cooking?
Something with potatoes. I don't know.
Okay.
Ooh, ooh, strong chili.
เผ็ดเหรอเผ็ดเหรอ
Whoa. But because I eat one of these,
อืม
that was very strong.
I know. Look here. Look here. Every time that one get.
Too strong for me.